เล่นดาบมาเล่น นี่เล่นดาบกับพี่หรือ คนเขาโกงอะครับ ผมใช้จิตในการต่อยเขาใช้มีดนะครับเขาโกงอะดูดิ <laughs> อะไรอะ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแกล้งเด็กใน Roblox นะครับผมก็เหตุการณ์นี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยไปเจอเด็กคนหนึ่งใน Roblox นะครับแล้วผมก็ไปปั่นเขานะครับผมโคตรฮานะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ไปดูได้เลยครับ
ไอ้อ้วน
คุณต่างหากที่อ้วน
ผมไม่ได้อ้วน คุณอ้วน
คุณน่ะอ้วน
ต่อยกับผมไหม
ต่อยแล้วได้อะไรครับ
ได้ตังครับ
ต่อยแล้วเอาตังไปทำอะไรครับ
ไปซื้อเกย์หนึ่งพันคน มาเก็บฝ้ายหลังบ้านครับ
มีข้าวไหมครับ
ไม่มีครับ
แป๊บนะครับ
อร่อยไหมครับ
อิ่มครับ
เคครับ กินเสร็จแล้วต่อยกับผมเถอะนะครับ
ต่อยสนามหรือจ้วงเอาครับ
สนามครับ
<laughs> ตายแน่ <laughs> มึงตายแน่ อุ้ยอุ้ยไอ้มันเล่นดาบมันเล่น นี่ เล่นดาบกับพี่หรือ มานี่สี อ้าว
ไปไหนครับ
ซื้อข้าวมาครับ
ต่อยกันตรงนี้ไหมครับ
ได้ครับ ไม่ปืน
นี่ไงนี่ไงไม่ปืนเหรอไม่ปืนเหรอ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว มาดิมาดิ เอามาสิ โอ้โห projectile ปืนใน โอ้โห โอ้โหกูตาย ทุกคนเขาโกงอะครับ ผมใช้จิตในการต่อยเขาใช้มีดนะครับเขาโกงอะดูดิ
ทำไมคุณทำแบบนี้ครับ
ต่อยครับ ไม่ใช้ปืน
คุณฟันครับ
คุณใช้ปืน
ว่ากี้ผมใช้พลังจิตต่อยครับ
หรอครับ แล้วผมจะต่อยยังไง ไอ้โคตรแถอะ
มันเรียกต่อยเหรอครับ
ก็ใช่ไงครับมันเรียกต่อยไงครับ
อย่าปืนสิครับ
ผมไม่ได้ใช้ครับ
เหรอครับ
คุณโกงอ่ะ ว่ากี้ที่ผมตีไกลๆคือผมใช้พลังจิตต่อยครับ
คุณชวนผมต่อย ผมก็ต่อยกับคุณแล้ว ผมชนะ คุณก็บอกว่าผมโกง
คุณไม่ต่อยครับ คุณฟันครับ
คุณปืน
ไม่ใช่ครับ ผมใช้พลังจิตครับ ใช้พลังจิตต่อยครับ มันเลยต่อยไกลได้ครับ
บ้าเปล่าครับ
ไม่บ้าครับ
เดี๋ยวมาครับเฮ้ยไปไหนไม่ ให้ไป ไปไหนไม่อนุญาตครับไปไหนครับ ไปไหนครับ ไอ้เหี้ย ใช้พลังจิตเหมือนคุณไง เขาแยกไม่ออกระหว่างปืนกับพลังจิต ผมให้คุณใช้ปืนปืน ปืนเลยก็ได้ครับ แล้วมาดู กันว่าพลังจิต กับปืน อันไหน เก่งกว่า เปิดแล้วอ่าได้ได้ พลังจิต ตอนนี้นะครับ ผมชนะเขาไปสองครั้งแล้วนะครับผม อะไรอ่ะ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ อย่างอนสิ มันงอน เฮ้ยคุณคุณ คุณคุณอ้าวไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ
เหรอครับ
คุณแพ้ผมสองรอบเลยนะครับ ไม่แก้มือเหรอครับ
คุณโกงนี่ครับ
ไม่โกงครับ
เหรอครับ
ครับ
ทุกคนครับเขาหาว่าผมโกงเฉยเลยนะครับผม ทั้งที่จริงเนี่ยผมไม่ได้โกงเลยนะครับผมก็เล่นปกติของผมแบบนี้นะครับมันโกงยังไงครับ งอน ทำไมครับ ไม่ได้งอนไม่เชื่อนะไม่เชื่อ เออเนี่ยไม่เชื่อครับไม่เชื่อนะ
อย่าใช้พลังจิตครับ ใช้มีด
อ่างั้นก็ได้ นะครับได้งั้นก็ได้ครับ อืม มาครับมา ใช้มีดนะผมใช้มีดสู้นะครับ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
<laughs> นี่ นี่ครับมีดมีดครับมีดมีดพลังจิต มีดพลังจิตครับ <laughs> เอาเอาหนีทำไมอะครับเนี่ยผมก็ใช้มีดครับ <laughs> มีดพลังจิตครับ อะไรอะไม่ไม่เล่นด้วยแล้ว ก็สรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็เริ่มมาจากผมเนี่ยไปท้าต่อยน้องเขานะครับในเกมนะครับผมแล้วดูเหมือนว่าน้องเนี่ยเขาจะใช้คนโกงสารพัดผมทุกอย่างเลยนะครับทั้งใช้มีดทั้งที่จะใช้ปืนมายิงผมนะครับแต่ผมเนี่ยก็รู้ทันน้องเขาหมดเลยนะผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ชนะเขามาได้นะครับด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับผมแบบไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็ออกเกมหนีไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ไปเลยนะครับแหมน่าเศร้าจริงๆครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ รักทุกคนมากเลยครับ บ๊ายบายครับ